มีตั้ง
อัน
20-30 เพลง
บ้านผมมีหมอลำซิ่งหรือบ่เนี่ย
มีวันนั้นเขามาร้องให้อ่ะ
หมอลำเรื่องต่อกร
เขามาลำให้วันนั้นน่ะ
ลุงพลไม่อยู่
ของกาฬสินธุ์
หมอลำซิ่ง
ดาวสยามยุคใหม่ เอ้ามีหมอลำซิ่งหรือบ่อยู่มือเดียวอ่ะ
เนี่ยเอ้าเป็นพระเอกได้ยังน่ะ
อ่า
ลุงพลมายัง
โอ้ยแม่นอยู่บ่
เอาวันนั้นลุงพลอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอที่เขามาอยู่นี่
โอ้ย
น่ะ
คันนี้ว่าแม่นผมลุงพลอันนี้กับเจ้าเท่านั้นแหละนี่นะ
อ๋อ
ถูก
อยู่วงเดียวกัน
ด้วย น่า
เนาะ
มีอย่างเอิ้นหากันได้ครับ
ครับผม
ครับผมครับ
นะ
เอื้อนหา
ครับเอิ้นได้
อยู่ลำพูนนะครับเอื้อนหา
อยู่ลำพูนเอิ้นได้เอิ้นได้เอิ้นได้
ได้ตอนตีหนึ่ง เที่ยงคืนถึงตีสาม
เอื้อนหาก็จักจะได้ยินมาได้ยิน
ครับ ได้ยินอยู่
ติดต่อไปเที่ยงคืนเอาตีสาม
มีเดี๋ยวเปิด YouTube
เยอะสุด
โอ้เล่น YouTube ป่ะครับนี่นะ
กำลังหัดเด่นตะกี้เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ตะกี้นี่
มีช่องแล้วมีช่องแล้วเหรอ
จักปีแล้วครับตะกี้นี่
ชื่อช่องอะไรเดี๋ยวไปกดติดตามครับชื่อช่องอะไรครับ
ผมไม่มี
เอ้า
มีช่องด้วย
มีแต่ของป้าน้อง
สงสัยดูเฉย
อภัยปัญญาโอกาส
เนี่ย
ๆ
อ๋อ
ครับเนี่ยเขามีของเขา
อ๋อ ชื่อ YouTube
เมื่อกี้บอกน้องอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยร้องเพลงเมื่อกี้น้องอะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อน้องชื่อจริงชื่ออภัยปัญญาโอกาสเขามีช่องของเขาพิมพ์เข้าไปได้เนาะ
ครับ
FC ทุกคนครับเข้าไปได้
ครับ
ได้
อันนี้ยังไม่มีเพราะไม่ไว้ใจใครเพราะหน้าลุงหน้าตาดี
หน้าตาดีเกิน
กลัว
เชื่อครับเชื่อ
สาวมาหลอก
ผมเชื่ออยู่ครับ
นั่นสิ ก็ถึงมั่นใจในตัวเองครับ
ผมเชื่อแน่นอนครับคนหน้าตาดีครับ
ถูกต้องเลยครับเพราะว่าความจริงครับ
ครับ ลูกบลอพอบรวยขั้วอยู่บ้านเป็นน้ำเป๊ปซี่บ้าน
โอ้ลุงพล
ผู้ใดว่าลุงคนนั้นเป็นคนเงียบ
นะ
เออ
ๆบ่เงียบนะ
บ่เงียบดอก
ไม่เงียบค่ะไม่เงียบเชื่อหนู
บ่เงียบบ่เงียบ
อารมณ์ขันอารมณ์ดี
อะ
ไม่เงียบแกเป็นคนอารมณ์ดี
ผู้ใดสิยิ้มได้เจอเหตุการณ์นี่ผมถามเนี่ย
อืมครับ
เออ
เป็นลุงม่อนยิ้มได้บ่
แมน
ยิ้มมาได้
ที่ผมไปแสดงแต่ละที่เนี่ยมันบ่ได้ออกมาเบิดเลย
ผมไม่ได้
เพราะว่า
ยังเก็บไว้อยู่
ถ้าผมสิแสดงออกไปเบิด มันก็ตึกมาใส่หัวใจ
นั่นแหละเพราะว่า
ผมก็กลับไปคือเก่า อย่าว่าได้ผมบ่คิด
นี่นะครับขอบคุณสำหรับ 7,200 คน
มันยังบ่มันยังบ่ตกสะเก็ด
ครับ
นะครับ
มันยังบ่สะเด็ดน้ำเข้าใจ
แม่นครับ แม่นครับ
ช่วงนี้นะครับพอดีแบตเตอรี่อ่อนนะครับขออนุญาต
ตรงนั้นอยู่ ต้องให้เคลียร์ก่อน
จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ปกติน่ะ ถ้าผมอยู่บ้านเนี่ยมาอยู่นี่เนี่ย
แบตเตอรี่อ่อนนะฮะ
ถ้ามีงานร้องเพลงที่ไหน
ก็ติดตาม
ครับ
ชมย้อนหลังได้นะครับในช่อง
ผมมีอิเล็กโทรนอ่ะ
Story YouTube
ผมขึ้นร้องเลย แล้วคนก็อยากฟัง
กด Subscribe กดกระดิ่งนะ
เพราะ
แล้วผมร้องได้ตลอด
ว่านี่ก็
แต่ต้องมีเนื้อให้ผมอ่านนะ
ครับอันนี้ก็เปิดวงออกสมัยก่อนเนาะ ก็เล่นดนตรีเป็นนักดนตรีละ มันตอนนี้เรา ไปเล่นดนตรีให้จิ้งหรีด ในป่าลำไยทำสวนลำไย
ทำ หน้าที่ใดเครื่องดนตรีเล่น
อิเล็กโทรนครับ
อิเล็กโทรนมา
อิเล็กโทรน
เคยเล่นเป็นวง
ถ้าเล่นอิเล็กโทรนมันก็สามารถเล่นมีเครื่อง เขาเรียกเครื่องยังกะที่ว่าเขาเป็นอันที่เขาไปเล่นเอาเป็นก็จังดีเจเล่น
มิกซ์มิกหรือเปล่า
ตรงนี้
เครื่อง mix หรือเครื่องยังกะ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่เป็นเครื่องที่ว่า
แคทบอก
เดี๋ยวนะ
ที่
Rhythm box อ่ะ เครื่องจังหวะ
Rhythm box ครับนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
ครับเข้าไป
ถ้ามีตัวนั้นผมจะเล่นอิเล็กโทรนตัวเดียวได้เลย
ครับ
อืม
แต่ก่อนก็เล่นเป็นวงครับ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวไอ้น้ำมันเมาเดี๋ยวไอ้นี่มาเมาเพลงก็มาแกะ
บ่แมนดอกเป็นน้ำเจ้าให้เวลาติดต่อน้อยโพด
เมื่อ
คงเลยแตกเนาะติดต่อเที่ยงคืนเอาตีสาม
FC และคนดูที่น่ารักทุกคน
เวลานอนทั้งนั้น
แม่นครับ
นอนทั้งนั้นใช่ไหม
ปันไปหาลักไก่ได้
วงก็เลยต้องแตกเนาะ
ปันไปหาลักไก่เนาะ
ต้องเปลี่ยน เวลาติดต่อครับ
ครับว่ากันตรงๆ FC ทุกท่านเนาะลุงพลเนอะถ้าไปลำพูนอำเภอแม่ท้านะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
อำเภอแม่ท้าตำบลท่าคงเงิน
ครับ
โทรเข้าไปได้ครับไปพักที่บ้านนั่นละ
ครับ
บอกไว้ก็บ่จำครับต้องจด
จำครับ FC นี่เพิ่นบันทึกเบิร์ดครับ
เพิ่นไล่มานี่อื่นก็ไล่เรื่องใหม่ เอาเสื้อผมบอกครับ
แม่
มื่อนี้เพิ่นไล่สดได้เนี่ยนะครับ
เขา
ไล่แล้วมื้อนึงก็ไล่เรื่องใหม่
โอเคโอเค
ดูซ้ำ
ไผสิมาเบิ่งหม่องเก่า
โอ้ยติดคนติดตามครับ
เอาของใหม่ไปเรื่อยตัว
โอ้
มันก็บ่ดีคือของเก่าเนาะของใหม่ก็ได้น้ำเกลือก็ได้
ไม่บ่เสียดอก บ่เสียครับ
มันสิตื่นเต้นแต่แรกๆกันละ
นะ
บ่เชื่อครับ
เอาละ
ถ้ามีรถยนต์สองคันจอดป้ายแดงกับรถเก่าๆห่างๆจะเสียรถคันใดครับ
แต่ใจของลุงม่อนนี่ที่เอาของเก่าดอก
เอาเก่าบ่เอาไปซ่อมบ่เลยนะ
บ่มันบุกป่าฝ่าดงได้ จังเมียนั่นล่ะ แต่เมียใหม่เฮาทนุถนอมเมียเฮาก็เฮาเก่าเมียเก่าแน่เฮาก็เตะแน่ได้เฮาก็ตีแน่ได้บ่
โอ้ยเมีย เปลี่ยน เมียเปลี่ยนบ่ได้ครับเก่าขนาดนั้นก็
เปลี่ยนบ่ได้แต่ว่าเฮาก็กล้าเตะได้ล่ะ แต่ว่าเมียใหม่เฮาเตะเขาบ่ได้เด้ทนุถนอมเนี่ย
เตะก็ เตะ เตะ ก็จะเตะต่อหน้าคนอื่นเลย
ว่าแล้ว
เขาลุ่มเขาได้
อ๋อ
เอาทำลาย
ว่าเล่นว่าเล่น
เอาทำลายผู้หญิงเขาลุ่มเขาได้
ผู้ใดอย่าหาว่าลุงพลนี่เป็นคนเงียบๆนะครับประมาณนะครับเขาที่ตั้งวงตลกนำกันสองคน
โอ้โหตา
สองคนก็เล่นได้บ่ตลก
สองคนเล่นได้ผู้เดียวยังเล่นแล้ว
บัดบ่มีมุกได้บัดนี้แนมตากันบ่
โอ้สั้นไหนมีอยู่
ลุงพลเล่นผู้เดียวก็ได้ค่ะหนูเบิ่งแล้ว
อ๋อ
เอาลองลองลอง
ลอง
นั่นเล่นบ่ได้หรอผู้เดียวเนาะมันมีคนโยนมุกเนาะ
เสียงรอเสียงรอ
ลุงพลค่ะขอเสียงลอยหน่อย
แบบนั้นเหรอ
ขอน้ำตาหน่อยสิ่งจะได้หวานกว่าเก่านิดนึง
โอ้โห
เจ้าอยากกินหยัง
ลำไยแห้ง
ลำไยยิ่งคอแหบก็มันหวาน
โอ้ยกินลำไยบ่ได้แต่กินลูกชิ้น
โอ้ย
ลูกชิ้นของลุงพล ลุงพล ลูกชิ้นคือไข่น้อยแต่คือว่าไข่ใหญ่
เอา เขาสั่น
ฮะ
เขาก็จะบอกบ่มีหลายขนาดเนาะ
โอ้ยก็
ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็เอิ้นจัมโบ้
ขนาดนี้เด้
อันนี้ small
สมอง
ครับ
แล้วถ้าน้อยกว่านี้จักหน่อยเด้
อันนั้นน่ะ เขาเลยยัง
สมอสมอ
เอา
สมอง
small small double small
มันคือสิน้อยแท้
มินิมินิ
เอา
ขอบคุณครับ เอ้ย สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
ว้าย ว้ายแล้วตอนนี้
อะระหะโตสัมมา
กล้ากินบ่บัดนี้
สัมพุทธัสสะ อ่ะเห็นตากิน สุดยอดอร่อย
กินก็กินให้เบิดครับ
เอาให้หมด
ครับแบงผมมาเหลือไว้ให้เราพวกผมกินต้องกินเบิด
เหลือแน่ใหม่มัน
ผมย่านผู้อื่นมากินน้ำผม
เหลือแน่ใหม่
เนื้อใหม่
ที่เหลือแต่ไม่ให้เหลือให้อยู่
มัน ครับ
มีหยังอีกบ่ <laughs> อ้าวคุยกับลุงพลต่อนะครับ
ครับเอาสิไปใส่ไปแต่งเพลงบ่
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเราไปนั่งเขียนเพลงขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
จากลุงมอนครับผม
ผมถามนะก่อนที่ไป
โอเคครับนี่ก็คือ
ไว้จักปีเลยผมยาวไว้จักปีแล้วครับ
ถามนิดนึงนะครับ
โอ้ย ไว้ตั้งแต่เป็นผู้บ่าวหมดละ
บ่เชื่ออีก
นี่จะเป็นผู้เฒ่า
บ่เชื่อ
เสียดายผมตั้งพี่มันยาวเร็วมัน ผมทั้งหน้ามันยาวมันซ่า
กันไว้จะ ซ้ำตอนเป็นผู้บ่าวเห็นบ่ล่างทรงมานะ พระฤาษีนะ เห็นเป็นหัวพญานาคนั่น
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นนั่งเขียนเพลงหน่อยก่อนนี่มาเลย
ครับขอบคุณครับผม
จำได้บ่เขามานั่นน่ะมีบ่เชื่อดอกมัน 2-3 เดือนนี่
ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับผมของบ้านลุงพลนะครับคึกครื้นนะครับ วันนี้เนาะ FC มา แต่งเพลงให้ลุงพลร้องนะครับผมครับ
นี่บ่
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เมียศรีสะเกษ ชัย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแอดมินก็จะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ